ดี
Reloading!
まぐれがあるか。
แต่เมื่อกี้ถ้าเล่นไอซากุก็คือใช่เลยนะ ก็ได้อยู่นะ
なめんな。
ถ้าเราแบบเนี่ยเรามาโซนให้เพื่อนตรงเนี้ยเพื่อนก็ไปแค่ตรงนั้นครับเนี่ยเห็นปะ
なめんな。
เพื่อนก็ตบสบายครับอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะ
どんどんボール回していくぞ。
อันนี้ท่าอะไรวะ ขอหน่อยละกัน
まぐれがあるか。
お前は。
แต่ถ้าเล่นใต้แป้นมันจะมีสูตรที่แบบไม่สามารถโดนดักสตันได้เลยเว้ย ผมถึงชอบเล่นใต้แป้นเซนโดอ่ะ เอาวะเล่นมาพักนึงไม่เจอบอทนะ <laughs> คือสัญญาณที่ดีนะไม่แพ้นะ
俺は天才バスケットマン桜木花道。見ろ、この勇姿。
ไม่ผมขอเล่นนี่ก็ได้อะผมขอเล่นนี่ก็ได้ถ้างั้นอะมา
王者のまぐれがあるか。
เล่นอาคังงีไป เอาจริงๆป่ะ มิจจี้ถ้ากันเป็นนะเว้ยกันไม่ยากเลย ไม่ยากเลยตอนนี้ยิ่งโดน nerf แล้วอะ แต่ผมแบบ ผมก็แอบไม่อยาก คือผมเคยเห็นคนเล่นฮาเซ เยอะ ที่แบบ แต่ฮาเซเนี่ยถ้าประกบไอฟูจิมะ2อะแม่ง รัวๆครับผมบอกเลย แม่งเป็นตัวแก้ทางฟูจิมะ2เลยผมบอกให้ แต่เนี่ย ไม่มั่นใจวะถ้ามาปุ๊บแล้วผมเห็นเป็นแรงค์ซุปสแลมนะ คือ ผมปล่อยชิลเลยสบายๆเลยแมตช์เนี้ยแต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าก็ต้องให้เขาพิสูจน์หน่อย เพราะว่าไม่งั้นนะผมเอาซากุมาดีกว่าแล้วผมจะ ตามแม่งได้ทั่วสนามเลย ดี
Reloading!
まぐれがあるか。
เฮ้ยโอ้โหผิดสัญญาเลยลืมไป แม่งเอ้ยพอเจอไอ้มิจจี้แล้วแบบไอ้นี่ พอไปเจอไอ้มิจจี้แล้วผมไอ้นี่อะดิ ดีครับ
どんどんボール回していくぞ。
แม่งเอ้ยพอเจอมิจจี้แล้วดันไปแบบเอาจริงอะ
任せろ。
โอ้ยจะเล่นตัวฟรี แต่เมื่อกี้ถ้าเล่นไอซากุก็คือใช่เลยนะ ก็ได้อยู่นะ
なめんな。どんどんボール回していくぞ。
まぐれがあるか。
เนี่ยเขาไปซ้ายเลยแล้วผมอยู่ขวาอย่างเงี้ยมันจะยิงยังไงมันยิงไม่ได้หรอก ว่าแล้วว่าซากุต้องเสียสมาธิ ขอสักหน่อยขอสักหน่อย วิวิวิเอ้ย
くそ。
เฮ้ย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 ไปโยนบอลทำไมล่ะ สวย ดีมาก
なめんな。
เห็นไหมครับสบายสบายถ้าเราแบบเนี้ยเรามาโซนให้เพื่อนตรงเนี้ยเพื่อนก็ไปแค่ตรงนั้นครับเนี่ยเห็นปะ
なめんな。
เพื่อนก็ตบสบายครับอย่างเงี้ย
まぐれがあるか。
ไม่เข้าวะ โอ้โหแม่งแม่นว่ะ
どんどんボール回していくぞ。
เฮ้ยเฮียเพื่อนแพ้ rebound รัวๆเลยเหรอวะ
任せてくれ。
ดีมากเพื่อน อันนี้ท่าอะไรวะ ขอหน่อยแล้วกัน
負けねえ。
ไม่เป็นไรเพื่อน คือถ้าเขาเล่นตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงที่แคบตรงเนี้ยเป็นหน้าที่ของอาคังิแล้วครับ
負けねえぞ。
なめんなよ。
ไม่ใช่หน้าที่ของเพื่อนแล้วครับเพราะเพื่อนจะต้องเก็บสปรินต์เอาไว้เล่นวงนอกครับ ถ้าไปทางแคบนี่คือหน้าที่อาคังิแล้วครับ
お前は俺に勝てない。
勝つ。絶対勝つんだ。
เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่แคบตรงเนี้ยสองฝั่งเนี่ยมันคือหน้าที่ของซีต้องไปช่วยครับ อุ้ยอันเนี้ยโดน
どうした？
ว่าแล้ว
5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
まぐれがあるか。
お前は俺に勝てない。どんどんボール回していくぞ。
เนี่ยเห็นปะ คือผมยืนถูกระยะด้วยเว้ยมันก็เลยได้เหมือนแบบ
どんどんボール回していくぞ。
なめんなよ。
ได้เรื่องการดักสตันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะแค่โซนอ่ะจบแล้วเว้ยมิจจี้อ่ะแต่แบบคนมันในนี่กันไม่ได้เนี่ยได้เห็นปะได้สตันอีกแล้วเห็นปะ เอ้ยมันแม่นเกินหรือเปล่า อยากเล่นจังเลยตัวเนี้ย
どんどんボール回していくぞ。
ฮาเซเกมรับดีว่ะแต่แบบเกมลุกอัดแอบแบบไอ้นี่ไปหน่อย แอบแบบอยากปล่อยไปหน่อยแต่ว่ามันนำแล้วเห็นก็เข้าใจได้
お前は俺に勝てない。
โดนรัวๆครับผมบอกให้
まぐれがあるか。
お前は俺に勝てない。
คือถ้าไม่เล่น2แต้มไม่เล่นข้างในบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้ทำแต้มครับ
決めてやる。
ยอมแพ้ไปเลย มิตจี้เนี่ยต้องมีท่าต้องมีเล่นข้างในครับแล้วก็ใช้อันติเล่นให้คุ้ม อันติมันเดือดมากอยู่นะมิตจี้อ่ะผมลองเล่นอ่ะ